เผย สอง ตัวละครใหม่ พัวพันคดีชั้น สิบสี่ ปปช.ลุยสอบเพิ่ม สอง ไทม์ไลน์ วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือ ปปช.นายสุรพงษ์อินทรถาวร รองเลขาธิการคณะกรรมการ ปปช.รักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการ ปปช.ในฐานะโฆษกสำนักงาน ปปช.ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าคดีกล่าวหาข้าราชการ ช่วยเหลือเอื้อประโยชน์แก่นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เพื่อรักษาตัวชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจว่าปัจจุบันมีการตั้งองค์คณะไต่สวนข้าราชการที่เกี่ยวข้องไปแล้วจำนวน สิบสอง คน แต่ปัจจุบันมีคำร้องเพิ่มเติมเข้ามา ขณะนี้แบ่งออกเป็นสองส่วน คือคำร้องที่อยู่โรงพยาบาลตำรวจใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน และคำร้องภายหลังการพักโทษ โดยมีตัวละครเพิ่มเติม หลังจากคัดคำพิพากษาทางเจ้าของเรื่องต้องเอาข้อเท็จจริงมาถอดว่ามีการร้องเรียนเพิ่มเติมหรือไม่หรือข้อเท็จจริงตามคำพิพากษากับที่คณะกรรมการปปช.ไต่สวนไปแล้วสอดคล้องกันหรือไม่ อย่างไร มีข้อเท็จจริงที่ยังไม่ตรงกัน ดังนั้น ปปช.ต้องดูตามแนวคำพิพากษาเป็นหลัก การบ้านขององค์คณะไต่สวนที่ต้องเอาคำพิพากษามาถอด ดูตัวละครเพิ่มเติมที่เราต้องไต่สวน โดยเฉพาะที่มีคำร้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับนักการเมือง ข้าราชการระดับสูง ทางองค์คณะจะพิจารณาอย่างไร และเกี่ยวข้องกับการพักโทษด้วยหรือไม่ เลขาธิการคณะกรรมการปปช.กล่าว เมื่อถามว่านายทักษิณตกเป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาคนใหม่ด้วยหรือไม่ นายสุรพงษ์กล่าวว่า ตัวอดีตนายกเป็นผู้ที่รับโทษในคดีเดิม เป็นข้อกฎหมายว่าผลของคดีเดิมที่เป็นคดีใหม่ ตัวอดีตนายกท่านจะต้องมีความรับผิดด้วยหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวองค์คณะไต่สวนต้องไปดูอยู่แล้วว่า อดีตนายกต้องมีความรับผิดหรือไม่ เพราะท่านไม่ได้ถูกไต่สวนเดิมส่วนข้อกฎหมายจะไปถึงหรือไม่ โดยอดีตนายกไม่ได้กระทำผิดในคดีนี้โดยตรง ความรับผิดในทางอาญาจะไปถึงท่านหรือไม่ เป็นเรื่องขององค์คณะไต่สวนต้องไปดูอีกทีหนึ่ง ตามที่ศาลได้มีคำพิพากษามา เมื่อถามว่าตัวละครใหม่เพิ่มเติมสองคนที่ถูกร้องเข้ามาเป็นข้าราชการระดับสูงหรือข้าราชการทางการเมือง นายสุรพงษ์กล่าวว่า เท่าที่ทราบมีคำร้องเข้ามามีสองราย อย่างที่บอกมีสองช่วง คือพักรักษาตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน และอีกช่วงคือในช่วงการพักโทษ อยู่ที่องค์คณะไต่สวนพิจารณา แต่ไปเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายด้วย ในการแปลความอภัยโทษ รอองค์คณะไต่สวนว่าจะมองอย่างไร เรื่องนี้เท่าที่ทราบมีการแยกสำนวนเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือข้าราชการที่ส่งตัวอดีตนายกไปรักษาตัว อีกส่วนคือเรื่องกระบวนการพักโทษ นายสุรพงษ์กล่าวว่าสำหรับคดีนี้ยืนยันว่าไม่หนักใจ สำนวนคดีตลอดระยะเวลารับราชการหรือเป็นผู้ว่าก็ดี ในคดีที่ปปช.เป็นโจทก์ฟ้องเองไม่หนักใจ เพราะเราทำตามหน้าที่ สิ่งที่ถามขออนุญาตตอบว่า ถ้าข้อเท็จจริงไปถึง ข้อกฎหมายไปถึง ปปช.ต้องวินิจฉัยตามสำนวนอยู่แล้ว ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ